ของรุ่นของเรามันไม่มีเม็ดย้ำข้างๆนะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่มีเม็ดย้ำ
ของเราเหมือนมันมีแขก
อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้เดี๋ยวพามาดูหางใหม่นะครับหางใหม่ หางใหม่หัวใหม่ ล่าสุดเออ เป็นหางของ
แขกก็เกือบไม่
เราเอาไง
ไอ
ไอ้อ่าน
เอ เอนะครับ
ไป พันเลย
นี่ครับเป็นกระบะเหล็กนะครับทุกคนฮะเป็นกระบะเหล็ก
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ก็เดี๋ยวเราไปเราเราไป
นี่ กระบะเหล็ก
ไอ้ของเรามันไม่ติดตรงนี้
สีขาวตัดเขียวนะครับนี่สีโดดเด่นไหม
บอกว่ามันติด เลยไม่แกะ ต่างไงก็เลยต้องผูกไว้
กระบอกนี่จี๊ดจ๊าดมากนะครับนี่กระบอก กระบอกยังสวยเลยนะครับกระบอกสีชมพูนะครับ คนทำน่าจะเป็น โอ้โหกอกอย่างนี้ นี่ครับ ไอ เอ นะครับ นี่ กระบอกสีชมพูนะครับสั่งเป็นสีชมพูมาเลยนะครับผม อันนี้ใหม่ยังไม่โดนดินเลยฮะทุกคนดูเดี๋ยวผมจะให้ดูนะข้างในไม่มีดินนะ นี่ครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะ ดินยังไม่แตะพื้นเลยครับเนี่ย
รถใหม่บ้านสองว่ะ
เออรถใหม่บ้านสอนะฮะ แกะกล่องมา เพิ่งจะเดินระบบเสร็จด้วยนะครับ ข้างหน้าเป็นแบบนี้นะครับข้างหน้าเป็นแบบนี้ เห็นไหม อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตัวลูกก่อนแล้วกันนะครับตัวลูกที่เปลี่ยนแปลงมาก็คือนะครับ กันชนเป็นกันชนเออไม่ใช่บางโคนเป็นบางโคนย้ำนะครับรุ่นแรกที่เขาทำมาคือยังไม่ได้ย้ำหมุดนะครับนี่หมุดหมุดตัวนี้นะ อ่าหมุดตัวนี้
แต่ว่าพูดถึงถอดมันก็หมื่นกว่าบาทเลยนะที่แบบว่า
นี่ครับ อืม
หนูยังยังคิดเลยว่าหนูว่าไอ้หางเก่าหนูหนูก็เลยว่าแบบ
นี่ ส่วน
ไปเนี่ย
เอ่อดุมนะครับ
ใช่
ส่วนดุมส่วนเพลาก็เป็นเพลาตัวนี้เพลาที่ เขานิยมใช้กันมากนะฮะ นี่เป็นเพลา
แสนกว่าบาท
เออเขาเรียกอะไรนะฟูเอ๋อเปล่าผมเรียกฟูเอ๋อนะตัวนี้นะครับแล้วก็มาด้วยเอ่อน็อต สิบน็อตนะครับสิบน็อตอืมพอสิบน็อตนี่ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน็อตขาดนะครับ
มันหาทุกวัน
เพราะว่ามันถี่กว่านะ
เป็นค่าตัวมาแล้ว
แล้วก็ ทีนี้แหนบนะครับ
หลวมหมดแล้วนะ
เสีย แหนบแหนบแหนบนี่กี่กี่ชั้นเนี่ย แหนบกี่ชั้น
แหนบเจ็ด
ฮะ
สามแหนบยาวสามตัว เจ็ดเจ็ดหกเจ็ด
เท่าเท่าเดิมใช่ปะ นี่เป็นแหนบตัวนี้นะครับ
บอกให้เปลี่ยนรองเท้าก็ไม่เปลี่ยนพี่บิ๊ก
อืมโอ้โหสีเงามากนะทุกคนนี่สีตัวนี้เงาโคตรเงาอ่ะ อ่ะ
ไอ้บ้าใส่เสื้ออย่างนี้สวยวะ
ไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็
ใส่ดู ใช่ใช่เข้าเข้า
เหมือนเดิมนะครับไฟท้ายก็จะเป็นนี้แบบนี้นะครับ
เพิ่ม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 ค่าตรง
อ่าเพิ่มแค่เอ่อบางโคนย้ำหมุดนะครับเพราะว่ารุ่นรุ่นแรกไม่มีนะตัวนี้อ่า ตัวนี้ นี่สีจี๊ดจ๊าดมากเลยนะสำหรับสีชมพูนะเห็นไหม นี่ ปึ๊บ ข้างหน้านะฮะ ข้างหน้าก็ โน่นนะครับ
แล้วไม่เหวี่ยงใช่ไหมตอนเรา
เดี๋ยวผมเอาลมให้ดูดีกว่านะครับ หนุมานชัก ธงลบ นะหนุมานชักธงลบนะครับ
ไอ้คันไอ้คันม่วงติดใจคันม่วงไงตั้งแต่เอาหางมามาชักตรงล้มมันล้มมาหยุดเลย
อ่า
ไม่ได้จอดเลยรถ
นี่ เดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูเลยนี่ ทะเบียนมาแล้วด้วยอันนี้ทะเบียนมาเรียบร้อยด้วย เปิดเอามาปุ๊บทะเบียนมาเลย นี่ครับหนุมานชักธงลบนะครับทุกคน
ใช่ใช่
ไปโอ้โห คัน คันม่วงนี่ถึงกับล้าวลานมากเลยนะเจอคันนี้
จริงว่ะ
แก้แก้ไขแก้ไข
อ่าอันนี้อันนี้คือเต็มเลยนะครับ เต็มเลยแต่ถ้าแต่ถ้าได้ตัวนี้เลด เลดนี่ มันจะ มันจะดีกว่านี้เลย
อีกอันอีกหางหนึ่งอีกหางหนึ่ง
เอาอีกหางหนึ่งนะเดี๋ยวไว้รีวิวให้แล้วกันมีอีกหางหนึ่งนะทุกคน
เดี๋ยวดูอีกหางหนึ่งเวอร์ชันใหม่
อ่าแล้วก็ใช้ตัวสาม หกศูนย์ เอ็น จี วี นะครับสามหกศูนย์ เอ่อ รถ ศูนย์ แท้นะครับอันนี้ไม่ใช่รถแปลงนะฮะทุกคน เป็นสามหกศูนย์นะ นี่ก็เพิ่งซื้อมามาใหม่เหมือนกันนะครับ สามหกศูนย์ สูงนะค่อนข้างที่จะสูงนะครับ นี่ อ่ะดูข้างๆ แจ๋วเลยนะครับคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในแล้วกันนะครับ ก็รีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็แต่งเลสแต่งอะไรมาพร้อมนะครับทุกคน ข้างในก็ประมาณนี้นะครับข้างในก็โอเคสวยนะครับสวย ทีเดียวเลยนะครับสวยเลยนะฮะ อ่ะยังไงก็ เดี๋ยวผมจะไว้รีวิวเต็มให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้ผมรีวิวคร่าวๆให้ดูนะฮะ ยังไงก็ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยแล้วกันนะครับ เนาะ อืม เอาฝากช่องหน่อยหญิงแนนเร็วๆอย่าบ่นมากฝากช่องหน่อย
ฮะ ก็ฝากช่องรถบรรทุกเฮฮาด้วยนะ
อืม
แล้วก็ฝากหญิงแนหญิงแนนพาพังหน่อยนะแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยพังแล้วแหละ
โอเคตามนั้น
รีวิวช่างหน่อย
นี่ครับอันนี้คือ
ช่างก็เอือมละอาแล้วแหละ
อันนี้ช่างก็ช่างเอือมละอาตอนนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้จ่ายค่าช่างเขาอยู่ก็น่าจะเป็นปีหน้า
โอเค
ครับผมโอเคเนาะไป
ช่างช่างส่วนตัว
<laughs>